เล็กๆที่อ้อมกอดดวงจันทร์ใหญ่อยู่ แต่มัน โครงสร้างเหล็กของเวทีมันไม่ได้ก็เลยได้ห้อยลงมาอย่างเดียว
สองคน อาจมีใครหล่นหาย ก็ไม่น่ากลัวเท่าเสีย
นี่แล้วครับ ก็เป็น ให้ดวงจันทร์แทนความคิดถึงที่ส่งให้กับทุกๆคนเลยครับ
ฉันมาเพื่อลบคืนวันเก่าๆครับขอเสียงปรบมือให้พี่ๆด้วยครับ
ดวงเดือน สวยมากตั้งแต่วันเปิดตัว ซ้อมที่แรกซ้อมร้องเพลงอยู่2รอบ แต่ไฟเขายังแต่งไม่เสร็จตอนนั้น แล้วพอทุกคนจะกลับแล้วแบบก็บอกขอซ้อมอีก1รอบนะพี่ เรายังไม่ได้เอาดวงจันทร์มาถือ พอมาถือก็ได้ออกมาเป็นภาพที่ไปอัพ story ไปตอนเช้าอ่ะ ก็เลย ถือว่า สุดยอดโฆษณาแต่ละอัน ที่แรกจะมี3โฆษณา แต่ตัดออกมาแกปเปอร์พีคกลับบ้านไงหนีหนีดื้อเดี๋ยวเอสพีคไม่ไปนะ ก็เลยได้2อัน2โฆษณาไปก่อน ขอบคุณครับ เสียงเปลี่ยนเพราะมันไม่แปรงฟันหรือเปล่า <laughs> ขอกำลังใจหน่อยสู้ๆนะครับ เพลงใหม่ยกแผงซ้อมร้องอยู่ประมาณ2รอบครับซ้อมกับพี่วงวาร์ป ซ้อมในห้อง ประมาณ2รอบอย่างเพลงละ2รอบ2รอบเพราะมันดึกแล้วเราก็ต้องรีบไปนอน ก็ทุกคนในพี่ๆในสิงห์เรคคอร์ดเก่งทุกคนเลยตอนวันประชุม ไปไม่ได้เข้าวันประชุมแรกไม่ทราบว่าจะมีการ battle กันด้วย พอไปเพิ่งมารู้มา2วันหลัง ว่าเขาจะมีการแข่งด้วยว้าวแล้วก็ มีการแข่งด้วยเหรอพี่ แต่วันขับรถไวเหรออาบน้ำหน่อยนะไปทำงานก่อนเด้อสู้ๆนะครับเพื่อนเติงไว้เจอกันนะ แล้วก็ ถึงไหนแล้วล่ะ ถึงไหนแล้วล่ะ เมื่อคืนคือดีมากขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ก็เป็นการ เคลียร์งาน เรามีเวลาเตรียมงานแป๊บเดียวเตรียมงานพร้อมกับ โปรโมทงานเราไปด้วย น้ำขิงหรือเปล่า ช่วงนี้ขิงเยอะมากคืออะไร จีจี อ๋อไปขับรถเบาลงหน่อย แต่รถตอนขับที่พี่ที่ แม่ลูกบ้านนุกแฮะ ขับรถก็ไม่ได้ขับเร็วนะขับประมาณไม่เกิน80เพราะว่า ถ้าเปิด Google Map ด้วยไง Google รถมันแรงอะครับทำไงได้อะ นี่ขับแค่2 ล้อนะถ้าขับขึ้น4 ล้อนี่จังกว่านี้ อามิโก้ EP 2กำลังลงครับกำลัง ตัดชุบจับชุบจับชุบจับแป๊บเดียว แป๊บเดียวไม่ทำ รถมันแรงจริงๆ โอ้ อยากไปแบบว่าขึ้นเขาเลยที่เขาไปขับไปที่มันขึ้นไปทาง ยากๆอ่ะอยากไปลองไปขับดูครับ ดีมากไม่เยอะ รถมันแรง เอ๊ะไม่เป็นยืดบักยักษ์เราที่ชอบให้ขับซะแล้วเนาะ ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่ตอนตื่นเลยฝนก็ตก ฝนก็ตกตกตก ตอนที่ นุกนั่งข้างหลังไงขับแกล้งเฉยๆตอนนั้นขับไป103 30ก้อนคำไม่อยู่ครับก้อนคำกับศรีสะเกษ ภูทับเบิกช่วงนี้กำลังมีหมอกด้วย
ที่แสนยาวนาน
เบญจเพสระมัดระวังหน่อยครับ
ไกลแสนไกล อยู่ที่ใดหนอใจอยากรู้เมื่อไรจะกลับมา
อยากรู้เมื่อไรจะกลับมา
เจอสิ่งที่แสนดีที่สุดเป็นพลังเหนือแสงนำทาง ผ่าน
เพลงนี้ เอาเพลงนี้ รับทราบครับ ผมจะขับรถไม่เกิน120อาบน้ำแล้วครับอาบตั้งแต่เมื่อคืน130แล้วเล่นขับ80
ยาวนาน
ไม่ได้กลับกทล
ลอยไป
ยังอยู่ขอกออยู่ครับ
หายในจักรวาล ตามหาก็คงอีกนาน ดวงดาว
ทักหาน้องเต้ตั้งแต่เช้ามันหายไปไหนตั้งแต่มันแรปอะเอาเข้าของเคว้งออกนอกห้องแต่ไม่กล้าลบเธอสีเมมโมรี่ที่อยู่ในกล้อง
ส่องแสงลงมา ใจฉันยังคงหวั่นไหว คิดถึงวันคืน
แต่คุณต่อเป็นน้องที่น่ารักมากเพราะว่าไปจะร้องเพลงนี้ตั้งแต่ที่แรก แต่คุณต่อบอกว่า
คือภาพฝันในจัก
ให้ผมร้องด้วยนะพี่ให้ผมเฟซด้วยหน่อย สักเพลงสองเพลง ได้เต้จัดให้ มีเพลงพูดไม่คิดร้องได้ไหมล่ะร้องได้ครับร้องแรปนะ โอ้สบายไปแกะมาแป๊บเดียวสบาย
คือภาพฝันในจักรวาล
อย่าลืมนะตัดผม3 เดือนทำไมอ่ะตัดเหมือนเดิม
ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ
สบาย เปิดใหม่เปิดใหม่ บรรยากาศเลย
เมื่อเธอร้อนเธอก็มีสายลมพัดผ่านมา เมื่อเธอหนาวเธอก็มีเปลวไฟ เมื่อเธอหิวเธอก็มีข้าวปลาเตรียมไว้ เมื่อกระหายสายธารก็ไหลมา เมื่อจะนอนเธอก็มีเสียงนิทานกล่อมเธอเมื่อเธอเผลอเธอก็มีเสียงเตือน
มีแพลนทำจมูกไหม อาจจะครับ
เมื่อเธอเหงาเธอก็มีเสียงเพลงเป็นเพื่อนใต้แสงเดือนเธอก็มองแต่แสงไฟ
เสียงเพลงเป็นเพื่อน ส่ง
ถ้าหากว่าถึงเวลานั้นตัวฉันยังจะมีความหมายยังจะหลงเหลือความหมายใดกับเธอ
ที่จะไปทำงานช่วยเหลือ คนติดโควิดแล้วนะสู้ๆครับ สู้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 
เพราะว่าเธอร้อนหรือเธอหนาวเธอก็มีเขาเสมอถึงวันนั้นฉันยังจะเหลือความหมายใด
เมื่อเธอหนาวเธอก็มีเขา
หากถึงวันนั้นฉันยังจะเหลือความหมายใด เมื่อเธอหลงเธอก็มีเสียงนำบอกทางเมื่อเธอหาของเธอก็เจอทันใด
ทำใจไปก่อน เมื่อคืนคอนสนุกมากขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยนะ
เมื่อเธอมี คำถามร้อยพันเรื่องใด
ขอบคุณที่อุดหนุนบัตรพวกเราชาวสิงห์เรคคอร์ดด้วยนะครับ
เธอก็มี คำตอบในทันที
ไม่จะพูดคำไหนนอกจากคำว่าขอบคุณ เพราะว่า
คล้ายเธอยืนอยู่บน
มันเป็นงานที่มันก็กระชั้นชิดมีเวลาโปรโมทงานแค่ประมาณไม่ถึง 5วันด้วยซ้ำ
สังคม วุ่นวายคล้ายเธอยืนอยู่เพ
5วันจากโปรโมทีก่อนหน้า
ยงคนเดียว
ตอน ก่อนหน้าสิงห์มิวสิกมันก็ไม่ใช่มันก็ทับลายกัน
คล้ายวุ่นวาย
พอสิงห์มิวสิกเสร็จปุ๊บสิงห์เรคคอร์ดก็รีบโปรโมทเลย
คล้ายโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวเธอก็มีเพื่อนคุย
มันก็เลยมีเวลาทำการตลาดน้อย ทำแบบว่าโปรโมท present งานของเรายังดึงออกมาไม่ได้เยอะเลย
อยู่คนเดียวเธอก็ยังมีเพื่อน ถ้าหากว่าถึงเวลานั้นตัวฉันยังจะมีความหมายยังจะหลงเหลือความหมายใดกับเธอ
ช่วง EDM EDM คือ พี่แรปโยอะโยโยโยชิคโด
เพราะว่าเธอมีปัญหาเธอก็ถามเขาเสมอถึงวันนั้นฉันยังจะเหลือความหมายใด
จึงวันนั้นฉันยังจะ
เหลือความหมายใด ถ้าถึงวันนั้นฉันยังจะเหลือความหมายใด
ก็รอดูครับรอดูกันก่อน
ก็แม้
ดูแลรักษาสุขภาพครับ
ใน คืนมืดมนและเหน็บหนาวเธอ
อย่าขับรถช้าๆลงแล้วกันครับขอบคุณนะครับ
ก็ยังมีอุ่นใน เธออยากจิบน้ำชาน้ำร้อนก็ไหลมาเป็นสาย
ไหลไปเรียนสายโดย
โดยที่เธอไม่ต้องรอ โดยที่เธอไม่ต้องรอ
ทำไม
จนตัวเธอและคุ้นเคยไม่ต้องรอ
สิงคิดยังไงกับชื่อเจ้าทุยอ่ะ เจ้าทุยเวลามันเดินมันตูดมันจะจึ๊ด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 ก็เป็นตูดทุยทุย ก็เรียกว่าทุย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  หน้าก็จะตองอ่ะ
ย้อนไป ในวันที่เธอและฉันเรายัง
โถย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 
ไม่มีแสงไฟ
มันหน้าหมันไส้นะ
ฉันตักน้ำจากลำธารใส เธอเก็บเศษไม้ก่อฟืน แล้วจุดไฟ ตั้งกานั่งรอจนน้ำเดือดรินใส่ถ้วยแบ่งกัน พอลมหนาวบาดผิวเธอชิดใกล้ฉันช่วยกันจุดฟืนก่อไฟ
ก่อไฟ เขี้ยว
และในทุกทุกคืนสิ่งที่เธออ่าน
ใช่ แล้วก็ฝาก พี่ๆวง The Hit the Four Hit the Four and the Gang
คือนิทานก่อนนอน
แล้วก็มีแคปเปอร์บอยแล้วก็มีเอลิ
ฉันหลับตาฟังยังเห็นเธอข้างหมอน
แล้วก็มี พี่ลอนดอนบอยทุกคนเลยนะครับ แรปเปอร์พวกเราแบบ
จน ฉันนอนหลับ
ก็ ผมชอบพี่เขามากนะ ไปชอบที่พี่เขาเขียนงานตลอดเลยตั้งแต่
จน ฉันนอนหลับ
ถ้าเป็นเพลงรวมจะมีแรปขึ้น คือพี่บอลแต่งเองหมดเลย
ในช่วงเวลาที่เธอเคยเสียมันไป
ก็ฝาก
กับฉันช่วงเวลาเหล่านั้นนั่นแหละคือฉันสำหรับเธอ
ด้วยนะครับฝากพี่ๆวงแรปเปอร์ ของสิงห์เรคคอร์ดด้วยนะ
เราเคยเป็นความสำคัญของกันและกันเสมอก่อนที่เธอจะได้พบกับเพื่อนใหม่ และจนเมื่อถึงวันที่เธอนั้นไม่สำคัญกับฉันและเมื่อถึงวันที่ฉันนั้นไม่สำคัญกับเธอ
ก็ ลำโพงมันดีอะครับ
สิ่งที่เราร่วมกันสร้างมันเพื่อฉันและเธอกลับมาทำให้เธอและฉัน
ลำโพง JBL คอม2 จอแล้วนะ รีวิวโต๊ะคอมมันดีกว่า
ไม่สำคัญ
รีวิวโต๊ะคอมมันดีกว่า
ต่อกันอีกต่อไป
เอ้าใครเนี่ย ใครจะมาถ่ายทอดสด
เพราะเมื่อเธอร้อนเธอก็มีสายลมพัดผ่านมาเมื่อเธอหนาว
นี่นะครับ จอโค้งอันนี้เป็นคีย์บอร์ด
เปลวไฟ เมื่อเธอหิว
สีเขียวนะครับสีเขียว
อาหารหรือต้องการ
ผมก็เป็นสีเขียว
ก็
ตรงนั้นก็เป็นสีเขียว
เธอในทัน
สุดยอด
เธอ
แล้วเราเปิดไฟนี้ดีกว่า
อย่างในทัน
เปิดยังไงเนี่ย
ทุกสิ่งจะมี ให้เธอได้ฟัง
แชร์แชร์แชร์ ตก
และสิ่ง แค่ไหน ก็อาจจะไม่สำคัญกับเธอ
ไหนล่ะ กลับกล้องมาก่อน นี่มันจะเป็นไฟนี้อ่ะ
ถ้าเธอ
ไฟที่
ไม่เคยใช้
เขาเล่นกัน
เวลาไว้กับมัน เหมือนฉันจะดี แค่ไหน
เฮ้ยเท่อะ
ก็ไม่ สำคัญกับเธอ ถ้าเธอ ไม่เคยใช้เวลาไว้กับฉัน และสิ่งใด ที่เธอว่าเป็น สิ่งที่มีความ
วันนั้นต่อจอโค้งถึงตี 3
ต่อเธอ
กับเรียงสายไฟไปซื้อไอ้ตัวนี้มา
และฉัน จริง
สรุปก็เข้าไม่ได้ ตามที่เป็นเด็กคอมเด็กเดินคอมมันต้อง
และฉัน
จัดเรียงไง
จริงๆ
เนี่ยกุญแจไดโนเสาร์เรา มันไม่ใช่ไฟเต้นมันเป็นไฟอาร์ต ลองสายตาใช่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 เดี๋ยวออกก่อน ตอนนี้ไม่ได้ใส่แว่นสายตาแว่นสายตาอยู่บนรถ
ยินดีที่ได้พบคุณ กับวันคืนที่ผ่าน
ฟังแล้วครับเพลงใหม่ของพี่กิต
ทักทายและบอกลาเมื่อสักเท่า
ตรงกับวันคอนของเราพอดีเลย
ผ่านกาลเวลานานสักแค่ไหน
เดี๋ยวต่อไปกระโดดตบแล้วค่ะออกกำลังกายนะ
เธอ ยินดีที่เราต้องจากยินดีที่ยังรักกันในวันที่ต้องห่างยินดีที่เข้าใจกันเสมอ
เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำไป
ยินดีที่
ไม่รู้วันเกิดพี่สแนนพี่สแนนจะอยากได้อะไรอ่ะ
ความรักที่ยังไม่หายไปยินดี
วันเกิดไปพี่สแนนซื้อไอ้ที่ ทาหน้ามาให้อ่ะ
มองมาทางนี้ยังคงมี เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้ปนกันไปรักความรักนั้นมันยังลงไปลึกเท่าไร
พี่สแนนต้องชอบอะไรอ่ะ
มันก็ไปไกลเท่านั้น
ยอดผาอยากได้คอมยอดผาเปลี่ยนแล้วถามยอดผาว่ายอดผาอยากให้พี่ปายหรืออยากให้ป้าสิงห์ซื้อคอมให้หรืออยากให้ป้าป๋าซื้อคอมให้ อยากให้ป้าป๋าซื้อคอมให้โอเคพี่สิงห์เป็นคนซื้อ
ยินดีที่ยังมีรัก
มีแผนกลับที่แรกวันจะกลับวันนี้ครับแล้ววันนี้แล้วพรุ่งนี้แต่กลัวกลับไปแล้วมันโดนกักตัวก็เลยว่าไม่กลับไปดีกว่า
ขอให้ความรัก ฉันจึงเสียใจ
เพราะว่ารักฉันจึงยิ้ม
ได้เพราะความรักมอบให้และเอาไปทุกๆอย่าง ขอให้ความรักอยู่กับขอให้ความรักอยู่กับคุณ
กำไลข้อมือเล็บพง ขอเลขพวงกุญแจ มันไม่มี เดี๋ยวจะไปซื้อที่ครอบมาใส่อยู่ เขาเรียกอะไรอะ ไอ้ยักษ์ กดอะไรเนี่ย
แต่มองมาทางนี้ยังคง
เพจ
เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้ปนกันไปรักความรักนั้นมันยังลงไปลึกเท่าไหร่
คิดถึงทุกคนนะครับ มาขอบคุณด้วยขอบคุณอีกหนึ่งรอบครับ ขอบคุณที่อุดหนุนบัตรพวกเราบัตร ไลฟ์ตอนสิงห์เรคคอร์ดนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ รอบหน้าวันที่ 27 พฤษภาคมนี้ก็เป็นในตอน S Peak แล้วยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เฮียเบสผูกโบ ไปให้เลยจ้า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยังไม่หายไปยังอยู่ในใจคุณในใจเราในใจ
ขอให้ความรักอยู่กับ
เพราะว่ารักฉันจึงเสียใจ เพราะว่ารักฉัน
ไม่คิดว่า คนจะเข้าชม ในกลุ่มถึง 14,000 ท่านเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกๆคนเลย ขอบคุณที่อุดหนุนบัตรพวกเรา ขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเราได้มอบความสุขให้กับทุกๆคนแล้วกันครับ เป็นงานที่ปายตั้งใจมากๆ พี่แอตั้งใจมากๆ ทุกคนตั้งใจมากๆ ตั้งแต่เปิดโชว์หัว ตั้งแต่โฆษณาแล้วก็เพลงนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกคนไว้เราเจอกันในคอน ครั้งที่ 3 แล้วก็ในตอนของ SP กอนสิงห์มิวสิกก็ฝากด้วยนะครับ รักและคิดถึงทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ